ฉันมาเพื่อสิ่งนี้
หมายปองน้องเม็ดเม็ดนี้มานานมากทุกคนคือเห็นผ่าน TikTok อยากจะไปลองคือเข้าไปกินแล้วไม่มีนะคะ
อยาก
น้องต้องจองนะคะ น้องต้องเช็คตลอดว่ามีหรือไม่มีไอ้ลูกเขียวๆนี้มันคือน้ององุ่นป่าเกาหลีค่ะคุณนะไม่ใช่ว่าอยากกินแล้วจะเข้ามาได้เลยน้องต้องเช็คก่อนนะว่าของมีหรือเปล่าวันนี้ก็คือฤกษ์งามยามดีของเราค่ะ
เพราะ และ แล้ว
สั่งมาเลยจุกๆสองจานส่วนของการตำนั้นที่ร้านจะตำเป็นแบบปลาร้ากะปินะทุกคนคือมันนัวเข้ากับตัวไอ้องุ่นมากง่ายๆนะให้
ใน เอา
feel เหมือนกินลูกมะยมแต่รสชาติไม่ได้ใกล้เคียงกันเลยค่ะกินกับน้ำตำของที่ร้านคือเข้ากันสุดๆ
แต่ กิน คือ
ปิ๊กๆเห็นความคลั่กและกลิ่นปลาร้าที่มันตีขึ้นมาทนไม่ไหวขอเอาหมี่ขาวลงไปซวกน้ำหน่อยร่างกายต้องการโซเดียม ปิ๊กปิ๊กบอกเลยนะคุณนะคำนี้คือ perfect ที่สุดน้ำมันนัวแล้วมันไปเจอกับองุ่นที่มีความเปรี้ยวๆเฝื่อนๆนิดนึงคือเข้ากันมากควรค่าแก่การมาลองนะคะหน้าตาน้องเพียวๆเป็นแบบนอกจากนี้ที่ร้านก็มีเมนูอื่นที่เด็ดดวงเหมือนกันอยากให้ลองมากันนะทุกคนร้านตำนัวครัวลับอยู่แถวบางเขนอยู่ตรงข้ามมอเกษตรบางเขนนี่เองค่ะและเมนูนี้ต้องลองจริงๆตำองุ่นป่ามานะคะ
สุด นี้ อยู่
อย่าลืมมาเช็คอินกันนะคะสายแซ่บปักหมุดมาลองกันเลยนี่ร้านอยู่ในซอยแบบนี้ตามขับเข้ามาตามหมุดเลยจ้ะ
คะ